เติมเกม 24 เว็บเติมเกมอันดับหนึ่งของไทย ด้วยระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายและรวดเร็วที่สุด มาพร้อมกับส่วนลดสูงสุดถึง 20%กับทุกค่ายเกมออนไลน์ ไม่พอเท่านี้เรายังจำหน่ายบัตรเติมเกมที่ถูกที่สุดณตอนนี้ หากสนใจคลิกลิงก์บนโปรไฟล์ได้เลย เติมเกม 24 ให้คุณฟินทุกการเติมเกมได้แล้ววันนี้
ดูมันทำ ดู Riot มันทำ โคตรเท่อะ ซื้อเลยละกัน หลายๆคนก็ไม่ได้ถามกันเข้ามานะครับ แต่ตัวผมเองเนี่ยอยากจะเล่าเหลือเกินนะครับว่าวิธีการเติมเกมของเติมเกม 24 เนี่ยเขาเติมกันยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกก็ง่ายๆเลยครับ เข้าไปที่หน้าเว็บของเติมเกม 24 นะครับผม เมื่อมาถึงหน้าเว็บเติมเกมแล้วนะครับผม ตัวของหน้าเว็บก็จะให้ล็อกอินนะครับผม ส่วนตัวของผมเนี่ยก็จะง่ายๆก็คือ Facebook ไปเลย แล้วก็ไปเติมในช่องของเครดิตก่อนครับ ระบุจำนวนเงินที่ต้องการจะเติมนะครับผม แล้วระบบก็จะส่ง QR code มาให้เรานะครับผมในการสแกน เมื่อเงินเข้าในตัวเครดิตแล้วนะครับผม เราก็ไปหน้าช่องของการเติมเกม กรอก ID แล้วก็ตามด้วยแฮชแท็กนะครับผม แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่เราต้องการเติมนะครับ พอมันขึ้นคำว่า success นะครับผม เราก็รอตาก เมื่อไหร่รอเงินเข้ารอเงินเข้า ซึ่งเข้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะครับ นี่ไง แป๊บเดียวครับ แล้วก็กดซื้อไปเลย แค่นี้เราก็ได้ใช้ตังค์แล้วนะครับผม เอ้า แต้มอาไม่พอนี่หว่า
เอ๊ะ
อะไรวะเนี่ย
And you're done.
One enemy remaining.
มาร์เก็ต
มาร์เก็ต
มาร์เก็ตป่าไม่ได้
เกิน
โอ้ยนักเก็ตป่ามาร์เก็ตป่า
มาดูเป๊ะนะ
พี่บ่าวจัด skin ใหม่เหรอ
เออใช่พี่จัดแค่มีด
อ๋อผมนึกว่าพี่จัดหมดเซต
แต่ว่าไม่ได้อัพนะแบบหมดแต้มอาหมด
อ๋อ
Come on, little home.
มีตีนอยู่บีนะ
อะไร
เบาๆอ่ะ เหมือนเดินอยู่ตัวหนึ่งอ่ะ
พี่สิงห์ระวังหลังพี่นะ
โอ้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 ย
ผมพูดยังไม่ทันคำขาด
พี่ปิดแล้วพี่ปิดแล้วแต่ไม่รู้ตัวทำลายไปยัง
มันอยู่กลาง
พังแล้วใช่ไหม
มันพังแล้วนี่ไงครอบแล้ว
โอ้โห
See ya.
สองตัวนะที่เห็นตอนเนี้ย
Folded.
ตัวพี่
อุ้ยแล้วเป้า
มีตัว
เป้ากีชมพูพี่ดีจัดอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันกระเพื่อม
Spike down B.
ปุ๊บปุ๊บโดนปั๊บเลยเมื่อกี้เกือบตาย
โอเคไล่หลังมานะวิ่งวิ่งวิ่งกลางวิ่งกลางมา
Right there.
ไอ้เฮียเอ้ยใน site
Peace.
แม่ง
Rash is ready.
timing โคตรเฮียเลย
คลาสสิก
โอ้
Last player standing.
เฮีย
ไป A แล้วมันไป A แล้วพี่
เอาอย่างงี้เอว่าพี่เอาอยู่ปะ
30 seconds left.
เอาอยู่เอาอยู่มันโลพี่
One enemy remaining.
โอ้โหยิงกับหมดไหม
ล่าสุดอยู่กลางนะ
Spike planted.
โอเค
โอเคเขาไปแพ้แล้ว
โยกกลับปะ
เชื่อพี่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 
แล้วพี่
โอเคโอเค
มันอยู่ตรงนี้
เฮ้ย
โอ๊ย
สวัสดีจ้า
หนีหนี
พี่ไปกู้เลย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 
เฮ้ยปื้มอะปื้มอะเอามีดพี่ไปฟันเลย
ปล่อยนั้นไปแล้วพี่ยิงมันมาแล้ว
หมดปะ
ถ้าพี่ออกไปยิงมันพี่กู้ไม่ทันนะ
เออใช่ปะเออพูดถึงมันก็ไอ้นี่อยู่นะ
แต่ประเด็นพี่เน้นคอนเทนต์ไง
You want to play? Let's play.
ไปสู้ออกมา
คุณเอาได้ปิดประตูด้านหลังนะ
ยัง
ปิดได้ปะ
น่าจะมา A นะครับ
สวย
เฮ้ย
ฝากล็อกกลางให้ทีนะ
พี่ล็อกพี่ล็อก
เดี๋ยวพี่
อุ้ยอยู่นี่อยู่นี่บอดนะคุณน้อง
ผมเลิกหน้าเออยู่นะ
มันอยู่ข้างในอะผมจุดดีอะดิโอ้ย
สวยครับ
เฮ้ย
นะครับ
เอาว่าเอาว่า
Sentinel of Light
น้องเดี๋ยวดูด้าน
พี่ระวังมันไหลมาตรงนี้เออพี่
มันไหลเข้ามายังไงวะ มันไม่โดนแถบหรอคุณนอใช่มันกระโดดข้ามได้เหรอ
มันกระโดด
ไวเปอร์
ข้ามได้เหรอ
เออใช่ถ้ามันน่าจะข้ามได้ไปเพื่อน
พี่ทีอะ
Last player standing.
Chamber อยู่ A นะครับ
แค่นี้
Spike planted.
สวัสดีครับ
โอ้โหไอสัตว์แล้วมึงหันซ้ายทำไมวะแล้วมึงไม่หันกับเพื่อนอะ
มันไม่ต่อแถวกันไปวะ
เออมันไม่ต่อแถวมันไม่งั้นหล่อมเลยอะตะเกีย
นอผมใส่เลยผมใส่เลย
เอ๊ะ
อื้อหือ
พี่สิงห์เข้าไปเจอ
ไม่ได้นะ
Player standing.
ซีทีตัวนึง
อุ้ยว่าน่าจะบี
มีทางยาวมีทางยาวมีทางยาว
แชมเบอร์มัน
โอเคโอเค มัน smoke B แล้ว
ไอ้นี่อยู่นี่มันตั้ง
smoke B แล้วจ้า
ออฟ
เฮียแบบนี้
ก้มหัวเดิน
Reyna OP นะครับ
จับไม่โดนว่ะ
One enemy remaining.
สวยปึ๊บ
สวย
สวยพี่มืด
มันโดนปะสรุปอะ
โดนหนึ่ง
อ๋อโอเคเลน่าใช่ไหม
ใช่ครับ
เย้ติดดีใจว่ะ
เอา
Spike planted.
โอ้ยไม่ตายว่ะ อุ้ย
My life be like.
เอาซะอีก
เชื่อพี่นึกว่าเอ็งยิงมันตายนะเมื่อกี้
เออ
Last player standing.
มีตัวหนึงหน้าพี่ขวา
Spike planted.
Nope.
อยู่ข้างนอกตัวหนึ่งข้างในตัวหนึ่ง
Yeah, boy.
ไอ้เหี้ยพี่มองไม่เห็น
เออพี่มาแล้ว
Switching sides.
เอาพี่มือตึงจัด
เอาว่าเอาว่าพี่ส่งให้ใหม่ได้ไหม
พี่เสือไม่อาจว่ะ
อุ้ย
สวย
มันไม่มีแก๊สแล้วนะโอเคไอภูมิพลมาเอนะวิ่งจากบีมา
เข้าไปเลย
One enemy remaining.
เลน่าอยู่ไหนนะ คือว่าอยู่
โอ้ยดิ้งดิ้งดิ้ง105 ดูดเลือดว่ะ
โอเค
ถามว่าไม่ทันหรอก
ยังไม่หมดอีกเหรอไม่ทัน
ออกว่าเพื่อน
แต่พี่มืดเอาได้ หน้าโยกเลย
แกให้พี่แกให้
เหมือนโดนอัปเปอร์คัตอะ
อุ้ยเฮ้ยเกือบแล้วเนี่ยตะเกีย
เดียวพี่หลวงปู่เข็มไงหลวงปู่เข็ม
คำนวณมาแล้วใช่
คำนวณไปแล้วพี่คิดได้หมดแล้ว
ใครเล่นโค้ดปะ
เทป่ะพี่
โอ้โห
โอ้
เบาดูชื่อมันดูชื่อมันด้วย
โอเคพี่
รู้เรื่อง
โอ้ย
โอ้น่ากลัว
เสือวิ่ง
อุ้ย
Last player standing.
โอ้โห
Spike down. Attacker spawn.
มีเสือป่าจระเข้
โอ้โห
อย่าเบานะเบานะเราเดินเบาวะ
เช็คซ้าย
ไอ Cypher อยู่นี่นะ
Spike down A.
Cypher
สามศพ
ไหนเบาวะพี่
เบากิ๊บแล้วเบากิ๊บแล้ว
เฮียซันออฟโอดิน
มีแค่เสียงเลยนิดหน่อยเอง
เรียบร้อยหนึ่งศพ
เอ้ยเอาว่า
เล็งออฟรอแล้ว
สวยเบา
Last player standing.
โอ้โหเดี๋ยวมาสัตว์ต่อโอดิน ได้คุณน้องเอ้ยโอ้โหจูบมึงมัวแต่ไปจูบเขาอ่ะเพื่อน
ปืนไม่ออก
เห็นเป็นผู้หญิงหน่อยไม่ได้เลย
เรา
เราต้องมีกัปตันคนไม่เอาจริงเหรอ
เชียร์เอาบุกนั้นเลยเวลาคอนเทนต์เดิม
เออคอนเทนต์เดิมกัปตันหนึ่งคนถ้าแพ้เปลี่ยนคน
เจงเจง
เสือนำนะเสือคอหลักนะ
วิ่งเข้าขวาเลยทางนู้นเดี๋ยวจะไป
รับทราบ
คิวจอยคนเดียวคิวจอยคิวจอยคิวจอยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยปะ
ไม่มี
ว้ายโอ้ตรงนี้ตรงนี้ทาง
สวย
สวย
บาวเก่งมากบาว
เหมือนเดิมพี่เหมือนเดิมไวเหมือนเดิมเลยเข้าไวเลย
รับทราบรับทราบทุกคนกระตือรือร้นทุกคนกระตือรือร้น
ผ่านผ่านผ่าน
วิ่งกลับ
โอ้มันสะบัด
โอ้ยหน้าหลังเลยเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยชิบหายละ
One enemy remaining.
สวย
สวยมาก
โอ้ยไม่เห็นนะไม่ได้อยู่ที่เดิมอ่ะไม่รู้ย้ายเปลี่ยนตำแหน่งวะเปลี่ยนตำแหน่งวะเปลี่ยนตำแหน่งโอ้
พี่โยกเลยโยกเลยโยกเลย
ไม่ได้
ไอ้เชี่ย
อุ้ยสวย
เฮ้ย
มาเก็ต
Last player standing.
เรายังชนะอยู่กับตันเสือเหมือนเดิม
ตอนนี้มันน่าจะบายได้สองคนพี่
ผมไม่ฟังครับผมฟังกับตันเสือคนเดียวเราเล่นเราเล่น
เสกนะเสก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 เข้าไปแล้วหลบด้านใน
โอ้โหอะไรวะ
ไม่เอาไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้
I have the spike. Cover going out.
ขวาพี่สิงห์น่าจะมี
โอเคมี
ไวเปอร์อยู่นี่พี่
น่าจะไซเฟอร์นะเมื่อกี้เหมือนไซเฟอร์เล็งรออยู่
อยู่หน้าอยู่ตรงนี้
ไซเฟอร์อยู่หน้าพี่อ่ะ
เวลาเหลือเยอะพี่
เดินเดินเป็นบ้านเราเลย
เดินบ้านเลย
30 seconds left.
น่าจะทิ้งเนี่ยไวเปอร์ไว้
มันเดินเป็นบ้านของมันจริงอะ
10 seconds left.
หลังเข้ามาได้เนาะ
อย่าล็อกจัด
ไอ้เหี้ย80พี่
โอ้โห
ยังมัวแต่ขำ
อย่าล็อกจัดเลย
พี่เสือขอแชมเปี้ยนหน่อยพี่ริเวอร์แม่งไม่เอาเลยเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยปื้มลองเอามาไว้ที่พี่สิ
เอาผมบอดตรงนี้นะแล้วพี่วิ่งไปได้ปะ
ได้ได้ได้เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งสองสามไป ผมบอดใครวะนะ
You will not kill my ally.
ผมติ๊กแล้วพี่
โอ้
Last player standing.
โอ้
I'll take it.
One enemy remaining.
ใจเย็นใจเย็น
Clutch.
เฮ้ย ยิงไปก่อนพี่
ยิงไปก่อนยิงไปก่อน
Match point. Match point.
ธรรมดาน้องสาวพี่เป็นอย่างนี้แหละ
เอาไปเลยปืนเลือกเจ้าของเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ใช่ป่ะใช่ป่ะพอริเวอร์ทีแม่งมาแล้ว
เทพ
Wingman's gonna plant spike.
โอ้ยโดนไป8
ได้ได้ได้
หน้าผมพี่
ขึ้นมาอยู่
หน้าเดินกลางไปละเข้าหลัง
โอเคโอเค
อ๋อหน้าพี่หมดเหรอ
โอเค
สวยหัวแตกไปดิ
Attackers win.
Son of Odin เหรอ
My house.
ดูดีดูดี
ตึงจัดไม่รู้ตึงเหรออ๋อแรงนี่ว่าผมว่าตึงตึง
เป็นเปรี้ย ถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วมือคุณยังว่างอยู่ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราได้นะครับ หรือถ้าไม่กดก็กดกระดิ่งก็ได้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ เจอกันครับ